ค่ะนักเรียนคะคลิปนี้ก็เป็นเพิ่มเติมต่อจากคลิปที่แล้วนะคะในช่วงของอธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะเป็นเรื่องของการอ่านแจกลูกสะกดคำค่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอือนะคะเมื่อเรานำตัวพยัญชนะเข้ามาผสม จอเอือเจือ บอเอือเบือ อเอือเอือ ถอเอือเถือ ผอเอือเผือ สอเอือเสือ ลอเอือเลือ รอเอือเรือ ค่ะนั่นก็คือเมื่อเรานำพยัญชนะมาผสมกับสระเอือนะคะจากนี้นักเรียนไปดูตัวอย่างคำที่ใช้ผสมด้วยสระเอือนะคะยกตัวอย่างคำค่ะว่ามีอะไรบ้างเช่นเสือ เรือ เนื้อ เครื่องบิน กระเบื้อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีคำสั่งให้นักเรียนต้องหาคำที่ผสมด้วยสระเอือนักเรียนคงพอจะนึกออกนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแต่หวังว่าจะได้รับความสนใจจากนักเรียนและฝึกเรียนรู้ตามนะคะสวัสดีค่ะ